สวัสดีค่ะ ครัวเองค่ะ สูตรอาหารโฮมเมดอร่อยๆนะคะ พร้อมเทคนิคเคล็ดลับนะคะ เล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากตอนเที่ยงของทุกวันนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามกันนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้หน่อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามกัน อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไก่อบเครื่องเทศนะคะ ก็วันนี้เราจะใช้ไก่ทั้งตัว
ก่อนอื่นเราก็มาผสมเครื่องเทศกันก่อนนะคะ เครื่องเทศที่เราใช้ก็จะเยอะนิดนึงนะคะ ของเราก็จะประกอบไปด้วยผงมัสลานะคะ หรือว่าผงที่เขาใช้ทำแกงฮังเลอะค่ะ เอาใช้หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ garlic and herb seasoning นะคะ สองช้อนชาค่ะ Smoked paprika สองช้อนชา แล้วก็พักสเล่แห้งค่ะ หนึ่งช้อนชา Cajun seasoning หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็เกลือกับพริกไทยดำป่นอย่างละครึ่งช้อนชาค่ะ ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ
ตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวพักไว้ก่อนนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นไก่อ๋อยจะใช้ไก่ตัวหนึ่งแล้วก็ผ่าครึ่งนะคะ แต่ก่อนที่เราจะ ทำการหมักกับเครื่องเทศเนี่ย คุณผู้ชมต้องซับไก่ให้แห้งก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ดูดซึมตัวของเครื่องเทศลงไปเนี่ยให้เยอะที่สุดนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมก็เช็ดไก่ทั้งสองด้านเลยนะคะ
ตรงนี้นะคะก็ซับออกไปด้วย
ทีนี้เราก็จะมาทาน้ำมันมะกอกที่ผิวของไก่นะคะ แล้วก็ด้านในทั้งสองด้านเลยนะคะ เพื่อจะให้เครื่องเทศของเราเนี่ยติดไก่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะทำให้หนังไก่ของเราเนี่ยกรอบมีสีสวยนะคะ
นี่ก็มาถึงเครื่องเทศของเรานะคะ สูตรนี้ใช้ปาปริก้าเยอะนะคะ เพราะว่าอ๋ออยากให้ไก่ออกมาแดงๆ สีจะได้สวยๆ พอกไปเลยค่ะ หนาๆไปเลย
ไหนที่มีรูหรือว่าชั้นระหว่างหนังเนี่ยคุณผู้ชมยัดเครื่องเทศลงไปให้หมดเลยนะคะ จะได้ซึมเข้าเนื้อไก่ให้ทั่วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไก่เข้าอบกันนะคะ ก่อนอบคุณผู้ชมก็น้ำมันมะกอกที่เหลือ แล้วก็เนยอีกเล็กน้อยนะคะ ทาไปรอบถาดอบให้ทั่วเลยนะคะ หลังจากนั้นก็เอาไก่ลงค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่เราจะนำไก่เข้าอบนะคะ อ๋อยจะเทเนยละลายประมาณ สองช้อนโต๊ะนะคะ ให้ทั่วตัวไก่ ไก่ของเราเนี่ยจะได้เหลืองสวยแล้วก็กรอบค่ะ นำเข้าอบเลยค่ะ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานานประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงถึง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะคะ ไก่อ๋อยอบเสร็จแล้วค่ะ
ผิวหนังข้างนอกก็จะกรอบนะคะ
ดูใกล้ๆนะคะ หนังกรอบมาก
ข้างในเนี่ยก็จะนุ่มชุ่มฉ่ำนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นดูข้างในกันนะคะ คุณผู้ชมว่าเป็นยังไง นี้เลยค่ะ ก็จะเป็นน่องอย่างนี้ ตัวนี้
สูตรอาหารโฮมเมดอร่อยๆต้องที่ครัวอ๋อยเองนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ